สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพบกับผมนะครับช่องเที่ยวตกปลาแคมป์ นะครับ ครับแนวอยู่แนวกินครับแนวเที่ยว แนวแคมปิ้งนะครับ นะฮะ ก็นี้ก็เราจะมา ดักกุ้งกันนะครับ ครับยามมืดนะครับดักกุ้งนะครับนี่ครับ นะครับอุปกรณ์นะครับดักกุ้งนะครับ
นี่ อันนี้ก่อน
อืม ครับนี่มีเหยื่อเลยครับนี่ ครับ
เหยื่อลอยเลย
เหยื่อลอยนี่ครับ
เหยื่อ Shopee
อืมเหยื่อชับนี่ <laughs> นี่ฮะ เราก็จะมีอยู่สามหลังนะครับหนึ่ง สองนะครับ นู่นครับมีหลังที่สามนะครับตรงนั้น
เดี๋ยวนะ
นะครับตรงไหนครับ
ยังไม่สุดยังไม่สุด
<laughs>
อืมผิดสุด
ตีลังกาเหรอ เอาเอาเอา โอ้ปล่อยหาซะแล้วโอ้ โอ้ปล่อยหาซะแล้วพี่
พังพัง เดี๋ยว
ปล่อยหาซะแล้ว
ไปไปไป
เอาใหม่เอาใหม่ใบใหม่ครับหลังใหม่นี่ฮะ โอ้ มันลื่นนะเนาะ
อืมชัน
มันชันลื่น
ฮึบ
อ่าแจ๋วตัวนี้
เฮ้ย
ครับ
ที่ไหนวะ
มาดัก
อ๋ออยู่ข้างหลัง
ครับดักกันตรงนี้นะครับ พี่มันมันยังไม่ลงวะเนี่ย นะมันยังไม่จมน้ำมะเนี่ย
เดี๋ยวเมื่อกี้ได้คลิปอยู่ใช่ไหม
<laughs> อย่างฮา โอ้มีคลิปฮามีหลุดฮาแหละงานเนี้ย <laughs> ครับแนวอยู่แนวกินนะครับ ครับดักกุ้งครับมีฮามีฮาโอ้มีปล่อยฮาแต่ รับรอง ร้อยล้าน วิวร้อยล้านไลค์ <laughs> ว่ะ ที่สองว่ะ ที่สอง หลังที่สอง
คุณยังไม่สมบูรณ์นะเนี่ย
นี่เหรอ ตรงนี้ได้อยู่นี่ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ลงง่ายอยู่ตรงนี้ลงง่ายอยู่
ได้ลงเลย
อืม ครับแนวอยู่แนวกินครับ ต้องโผล่ไหมหรือว่า ไม่ได้เอาไม้มาเขี่ยเนาะ ให้มันจมเนาะ ครับ ต้องมาชมกันครับเนาะเดี๋ยวก็มัน อันนี้มาดักครับมาดักเดี๋ยวก็กู้ ทีหลังครับตอนนี้พัง เมื่อกี้
เฮ้ยซ่อมมาอย่างดี
<laughs> โอ้ปล่อยฮาเยอะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวซ่อมก่อนนะซ่อมไหน
ซ่อมไหม หรือไม่ต้องซ่อมเราโยมทานนี้เลย
ไหน ได้ได้ได้ไหม ไม่ต้องปล่อยแบบเออต้องปล่อยบานมันล่มอ่ะเห็นไหม อ๋อ
มันหลุดมันพัง
มันหลุดแล้ว อืม อ๋อมันล่มมันล่ม มันล่มเลย
จะซ่อมไหมล่ะหรือว่า สละตัวเนี้ย
วางวางได้ไหมล่ะ พอจะวางได้ไหมอ่ะ
ไหนเนี่ย
เพราะว่ายังไง <laughs> เอามาลุ้นเอาทางลึกอันนี้มาตื้นเขาอย่างนี้
ฮะ
เอาได้นะนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆลงมากลาง
อันนี้แหละ ไม่ได้เหมือนเดิม
ค่อยๆลงไปกลางพี่ไปแล้วค่อยๆลงไปกลางตรงในน้ำ เดี๋ยว แน่นอนเสียงเสียงเครียด เครียด
ถ้าได้นี่สุดยอดเลยกุ้งเนี่ย
<laughs>
ตัวเนี้ยเพราะมันเสียไง
อืมนี่นี่ หาที่ลงไงหาที่ลงง่ายๆแล้ว
ถ้าได้ก็สุดยอดเลยเสีย
นี่นี่ที่นี่
เอาเลยนะ
นี่นี่ตรงนี้
ไม่ต้องไม่ต้องซ่อมแล้ว
เท้าก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกลางกันดิ
เฮ้ยลงตกนะ
ไม่ตกก็ โทรศัพท์จะตก <laughs> คนไม่น่าตกโทรศัพท์จะตก
นั่นแหละ
พี่ พี่ถือหน่อยถือหน่อยถือถือถ่ายหน่อยเดี๋ยวผมจะกางให้มัน กางเลยต้องกางออกมันล่มอ่ะ แล้วกางปุ๊บมันจิกพื้นแล้วมันก็โอเคแล้วนะ ให้มันกางให้หน่อยนั่นแหละ ให้มัน เมื่อกี้มันผูกไหม
ได้เหรอ
ได้ดิ พอได้อยู่
โอ้มันเป็นสปริงอันดัดยากอยู่
อืม
โอ้ทิ้งเลย มาแหละ กุ้งเข้ากับสุดยอดแล้วตอนนี้
หัวทิ่มตกน้ำครับ
เอามาเอามากันพี่
สามมันพังสองพังหนึ่งแล้ว
แล้วได้เอาเหยื่อไหมพี่มีเหยื่อไหม
มันเป็นเหยื่อ Shopee อ่ะ
อ๋อ
มีไหมมีดักกุ้งไหม
ถ้าถ้าเหยื่อมันเป็นอาหารไอ้นั่นน่ะพี่อาหารไอ้ ปลาดุกอะพี่
อืม
พอตาผมก็ใช้อยู่นะ
นะอันนี้เป็นเหยื่อ Shopee สั่งมา
ครับถ้าสมุดแล้วก็ใช้เหยื่อปลาดุกก็ได้พี่
อืม พังไงมันพัง เพิ่งซ่อมมาปุ๊บเมื่อกี้ตกน้ำก็เลย <laughs> เสียกลับเหมือนเดิม
นี่แหละเอาไว้ริมๆเนี่ยพี่มันเดี๋ยวกุ้งก็เข้า ถ้ามีกุ้งนะแต่ถ้าปลาผมไม่รู้นะ แต่ถ้ากุ้งมันริมๆเนี่ยมันชอบเข้าเยอะ
น่าจะมีใส่ไปสองอัน
นู่นเนี่ยเจ็ดแปดโมงเช้าเนี่ยพี่ค่อยค่อย
ไปตั้มพอละ
ค่อยดู
ปล่อยไปเลยตัวนี้พังละ
ตกใจหมดนึกว่า โอ้ย อ๋อพี่จ๋าว่าอะไรพี่
สามวัน
ดักเล่นๆไป
พอได้อยู่พี่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวได้ <laughs> เดี๋ยวได้ก้อยอยู่นี่เช้า
หาแนวอยู่แนวกิน ไป
มันไม่ได้นะมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันพังกันเนาะ
ได้ได้ได้
นะ
มันมีตองอยู่
นี่
ต้องได้สิ
ฮะ
ห้าตัวสิบตัวก็ถือว่าได้
วนวนไปมอง
ครับ
ให้สักสิบ
นี่ครับ
สิบนาที
นี่ หลังที่สามนะครับเดี๋ยวจะเช็คนะครับ เดี๋ยวเช็คกลับไปเช็คกลับหลังที่สองนะครับ
เออไฟดีเลย มันเข้าก่อนมัน เออ เพื่อนมีไฟก็เลยได้
นี่ครับ นี่ครับหลังที่สองครับ วนกลับมาครับ นี่ครับ
เฮ้ยตัวนี้มันแปลกๆเนาะ
<laughs>
จะจัดใหม่ไหม
นั่นไงนั่นไงกุ้งไง นั่นไง
ตั้มรู้จัดใหม่ๆสักหน่อยไหม
จัดไปไหน
จัดให้มันค่อมๆสวยๆหน่อยไหม
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวตอนนี้จัดใหม่ครับตัวนี้ มีอยู่ มีอยู่สองดักสองสองดักครับที่ว่ามาตรฐาน เฮ้ยหนึ่งดักมาตรฐาน
สองหนึ่ง
อีก
นี่นะได้ไหม
หนึ่งดักมาตรฐาน
ได้ไหมล่ะอย่างนี้
<laughs> อีกสองดักคือพิการอยู่
อย่างนี้ได้ไหมพี่
เฮ้ยแค่นี้วันละ
นะ ชายฝั่งไหมเหรอเข้าไปเลาะเลาะมันกุ้งมันเลาะไหมเหรอ
อืม
เนี่ย
เออพอแล้วตอนนี้ ในสมบูรณ์สมบูรณ์ตัวเนี้ย
<laughs> มันชัน
ยิงหงายท้องมารอบหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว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 ก็ ตกน้ำ
สั่นมากอย่างนี้เนี่ย ดีนะมี มีวิญญาณ หมาตะกายอยู่
ปล่อยหาซะแล้ว
ไม่งั้นลงหมดแน่
ครับ เนี่ยนี้ก็แนวอยู่แนวกินนะครับสามหลังนะครับดักกุ้งไว้ครับ ครับ เดี๋ยว ไม่ตอนเด็กก็ตอนเช้าครับจะมากู้อีก นะครับ ครับ โอเคครับ